หวังว่าตานี้กูจะไม่เจอคนที่เล่นประหลาดประหลาดเหมือนนาอีฟนะเฮีย ดาวกูลดไปรอบหนึ่งแล้ว แม่งแพ้สามตาติดเพราะเรายังไม่เคยเล่นฉีออกช่องใช่ไหมหรือว่าเคยเล่นแล้ววะ เอ้ยเคยเล่นแล้วดิแต่ตอนนั้นเล่นกะอิงนะก็เลยไม่ค่อยได้พูดมากเท่าไหร่มึงก็ต้องเข้าใจกูนะเว้ยว่าถ้าเล่นกับคนอื่นนะกูก็ต้องเกรงใจเป็นธรรมดากูจะไม่สามารถแหกปากได้เต็มทีเว้ย หวังว่ากูจะไม่เจอตัวประหลาดแบบนาอีฟนะเว้ย ตานั้นแม่งสยองจัดเลย โอเคเราเกิดในที่ที่ ค่อนข้างดี สัตว์แมวออกเดี๋ยวกูไปจับแมวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแมวออกกูชิบหายอีก นอตัน เอ่อไอไอพีแอ็กไอสัตเอ่อทีนี้กูก็ฝากมึงปั่นเลยนะลูก้า เดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องอื่น นี่จุกได้หกสิบปีแล้วถือดีนอตันนี่สำหรับผมเป็นตัวที่จุกง่ายมากเลยนะเว้ย เราแค่อย่าไปอยู่ใกล้กำแพงมากเกินไปแล้วก็อย่าให้เขาประชิดตัวก็จบแล้ว easy เพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย เขาอยู่ใกล้ผมนะ เอ้าไม่โดนไอชิบหาย ผมจะไม่รีบช่วยเขานะ มันจะเป็นการเร่งเฟส โอเค น่าจะต้องถึงเวลาช่วยละ อืม อ่ะกูฟาดอีกรอบด้วย อย่าแตกนะเว้ย โอเคเพื่อนปั่นตรงนี้ต่อ เดี๋ยวผมคอยซับเพื่อนนะกันเอาเพื่อนไปไหนแล้ววะ มัวแต่ดูมัวแต่ดูเครื่อง อ๋ออยู่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ นี่ไงเจอละ มากูมาช่วยมึงแล้ว ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยก่อทอง กูช่วยมึงไม่ได้ละ กูขอโทษ กูช่วยมึงไม่ได้แล้ว เอื้อ อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยดึงเลย แล้วกูก็จะโดนเป็นรายต่อไป ไม่น่ากักไม้เลย เอ้ย หรือไม้กูหมดแล้วเมื่อกี้นี้ ไอ้เหี้ยแล้วกูใส่ไปเต็มเต็มเหนียวเลยแม่งกดเกาะทองเพราะ อ่า กูว่าแล้วต้องโดนสะเก็ดจริงด้วย แต่ว่าในฐานะที่มึงเอาเกาะทอง ไอสัตว์เอ้ย กูแอบดีกว่านะ เขาเขาน่าจะวามนะ เฮ้ย กูแอบแถวๆนี้ดีกว่า วาร์ปอ่ะ วาร์ปปะ ไม่วาร์ปเหรอ ไปนะ อ่ะเฮียเสียงวาร์ปมาแล้ว เสียงวาร์ปมาแล้ว อ่ะโอเค เขาวาร์ปแล้ว แต่กูยังไม่ได้เสียงวาร์ปเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ยังไง ไอ้เฮียวาร์ปแล้ว แล้วทำไมมึงก็ต้องวาร์ปตอนนี้ด้วยวะ มาดิเฮีย เหงื่อกูไม่รอแล้ว แม่ง ไอสัตว์ มึง ไอ้เจดีมึงจะฉลาดเกินไปแล้ว รีบไปเลย เดี๋ยวแพ้ รีบไปดิ กูจะได้กดจำแพ้ ไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่รีบไปอ่ะ คนตีนเหรอ ยอมแพ้แม่งไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้ถือว่าไม่แย่ แม้ว่ากูจะตายก็เถอะ ไอ้สัตว์ เฮ้ย โคตรเซ็งเลย รู้งี้กูไม่เสี่ยงแล้วกูก็เดินไปอีกประตูนึงดีกว่า แม้อีกามันจะขึ้นก็เถอะ อ้าว มันกดเปิดไม่ได้นะ ถ้าเกิดกดจับจับคู่อ่ะ อ่ะ กูเปิดในนี้ก็ได้ เดี๋ยวกูจะได้ของฉีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สกินฉีนี้กูไม่ได้นะ แต่สกินนี้ก็สวยดี skin นี้ก็สวยนะ skin ทองอะ แต่มันหมดไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยขี้มูกเต็มจมูกกูเลย skin ฉี่นี่ผมน่าอันไหนที่ซื้อได้ผมน่าจะมีหมดแล้วมั้งอันนี้ได้ฟรี อันนี้ใช้เกลือซื้อ อ้าวมาละ อันนี้อะไรมันจะเกมไนท์แม่อะ <laughs> โคตรเหมือนเลยเฮียเอ้ยลาเตอร์เป็นที่อะไรไม่กดเนี่ย โอเคมาแล้ว <sighs> กูตื่นนอนมาอัดเกมให้พวกมึงเลยนะ โอเคแบนตัวคลาสสิกไปแล้ว แมปเริ่มต้นเลย ตอนนี้เจอคนจีนนะเฮ้ย เฮ้ย นายรู้ดีใจฉันนี่เอ้ย หวังว่าคนจีนจะไม่ทำให้กูผิดหวังนะ กูหวั่นระแวงกับนายอีฟตานั้นไปแล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูหวั่นระแวงไปแล้วนะ มึงอย่าทำให้กูผิดหวังนะคนจีน กูสยองจัดเลยนะตานั้นอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมึงอะไอ้ควาย กูจะจับตาดูมึงนายอีฟ ตอนนี้กูพูดไม่ชัดแล้วแม่ง หายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ผมไม่ได้ป่วยนะผมแค่แพ้อากาศเฉยๆก็เลยเป็นแบบนี้ มีเพื่อนแย่งมันอะ โอ้โอ ดูเหมือนว่าจะเห็นกูแล้ว ต้องยอมเสียเลือดหนึ่งรอบนะ เฮ้ย เจอตัวที่ไม่ค่อยดีซะด้วย อ๋อเขาไปไหนแล้ววะ ไม่โดนเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย บิงมันอะ กลัวมีบิง เอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่โดน กูไปเจออีกาอยู่ใกล้ๆด้วย อ่ะ วาร์ปละ น่าจะวาร์ปกลับมานะ เฮ้ย กูถามจริง กูไม่ไปช่วยมึงแน่ๆ ไอ้เวน ไอ้เด็กเหี้ย เดี๋ยวรอ ไม่ไม่ไม่ มึงไม่ต้องไปไอ้สัตว์ ไม่ทัน โอเค มันวาร์ปไปละ ห้องใต้ดินใครจะไปช่วยเฮียมึงบ้าเปล่า เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ไอสัตว์ เฮ้ยกูบอกว่าอย่ามาทางนี้ นาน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  อืม อืมฟาดอีกรอบหนึ่งฟาดอีกรอบหนึ่งฟาดอีกรอบหนึ่ง ฟาดอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่อันเนี้ยโดนแล้วไอ้เหี้ยโดนแล้วไม่มีนั่นไม่มีหน้าต่างเลยตรงนี้ อืมแล้วกูจะหนียังไงตรงนี้ไอ้เหี้ยมีแต่เสาไม่มีหน้าต่างไอ้ตา เอ้ยมีไอ้เหี้ยมีแต่กำแพงไม่มีหน้าต่างปิดอะมีเปล่า กูจะบินแล้วนะ กูจะบินจริงๆนะ โอเค เขาน่าจะเล่นผมต่อ มาเออตรงนี้พอได้อยู่ เอ้าวาร์ปหนีซะเลย ตรงนี้ที่จูค่อนข้างดีนะเอ้า กูถามจริง มันใครจะไปช่วยมึงได้หืม เลือดโลทั้งคู่เลย อ่ะวาร์ปอ่ะ วางก่อนนะ ผมมีไม้อยู่ไม่ต้องกลัว เออกลัวอะไรไอ้สัตว์ดึงดึงเออสวย แต่มันจะว้าไปหามึงต่อดิ เออเยี่ยมไอ้เหี้ย เราไปตาต่อไปเลยนะกันตานี้ไม่แย่อะไร แต่แพ้ นายอีฟอีกแล้วเออหิวน้ำมากเลยพูดเยอะแล้วหิวน้ำ โอเคเดี๋ยวเล่นตาเสร็จแล้วไปกินน้ำกันดีกว่ากูหิวน้ำจริงนะเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้ กูไม่ควรข้ามหน้าต่างนะ โอ้โหโดนจนได้เออเกือบเพอเลยช็อกเลยไหมล่ะ ไอ้หนู เกือบโดนเทอร์เลอร์ช็อก โอ้โหบลิงเรียบร้อยกูตายแล้วเพื่อน ไหนๆก็ตาทายแล้วไงมึง ทำอะไรก็ทำเถอะ ดาวรถก็ไม่เป็นไรเอ้ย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 กันให้กูด้วย ขอบใจมากเพื่อน กลับมาตรงที่จุกที่ดีของเรานั่นเอง เอ้ยเฮีย เออเรียบร้อย เฮ้ยเหลือสองเครื่องแล้วเหรอ เชียทีมดีว่ะ การหน้าต่างอ้าวไม่การหน้าต่างด้วยถ้ากูเอาฉี่มามึงไม่ได้แดกกูหรอกตาเนี่ย แต่มึงก็รีบช่วยกูไปนะเมื่อกี้นี้ ต้องร้อยเฟสเต็มก่อนดิ เฮ้ยกูบอกว่าช่วยตอนใกล้เต็มหลอดไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยมึงรีบเออ มีคนปั่นอยู่นะ <laughs> พุ่งมวยแล้ว เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน เฮ้ยเขาไปล่าคนอื่นแล้ว เปลี่ยนตัวเดียว เพื่อนปั่นอยู่นู่นเราไปปั่นต่อจากเพื่อนนี่ เฮ้ย อือหือ เฮ้ยตรงนู้นมีเครื่องปั่น เฮ้ยไม่มีไอ้เหี้ยปั่นไปแล้ว เออเออโอ้โห ปั่นต่อดีกว่า ทำประโยชน์ให้เพื่อนดีกว่า ตอนแรกก็จะช่วยทั้งหน่อยไง แต่มึงโดนคนไหนก็ล้มนี่หว่า อดทนไว้เพื่อนกูปั่นเร็วอยู่ เออชิบหายละ กูจะตายอ้าวเอือ มันเห็นกูดิ ลาก่อนเพื่อนๆ แต่พวกมึงน่าจะชนะกันนะไม่ก็เสมอ ไม่ทัน บินละ ตานี้ตัวเราไม่มีไม่มีสตันเลยนะกูตายอีกแล้ว อ่ะ ตาสุดท้ายแล้วมาดูเพื่อนเล่นดีกว่า เฮ้ย warp ไปตรงนู้นอีกแล้วมึงนี่ขยัน warp เนาะ มึง warp ไป warp มาเก่งจังวะเฮีย เครื่องนี้ใกล้ปัดเสร็จแล้ว เอ้า กูว่าไม่น่าชนะแล้ววะ ดูจากสภาพ ไม่ต้องปั่นต่อแล้วไอ้เหี้ยไปหาหลุมไป เอ้ย มึงจะจุดทำ มึงจะจุดทำไมอ่ะ มึงกำลังจะฆ่าตัวตายเนี่ย โอเค ทีนี้มึงก็ต้องไปช่วยเพื่อนละ เออ นั่นแหละปล่อยเพื่อนจู๊ไป อ่าว้าไปหา ว้าไปหาอ่านั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว หลุมอยู่นี่โอเค กูว่าไปเล่นตาต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนไอ้เหี้ยแป๊บนึง